สวัสดีครับผมมาแล้วครับกับ map Toilet Tower Defense คือจะบอกว่าหลายวันที่ผ่านมานะครับพี่ใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยในการตามหาตัวละครใหม่ในตระกูล Clockman ทั้งหมดนะซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพี่ได้มาแล้วนะครับครบทุกตัวในตระกูล Clockman เลยแล้วก็เจ้าตัวเอ่ออัปเกรด Titan Clockman เนี่ยได้มาสองตัวเลยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าได้มาได้ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงนี้ต้องการกำลังใจนี่ครับผมตระกูล Clockman ตอนนี้พี่มีทั้งหมดเอ่อหนึ่ง สอง สามรวมตัวนี้ด้วยนะครับตัวเก่าสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่าแต่น่าจะครบนะแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้หายากจริงๆนะกว่าจะหามาได้นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งที่หายากไม่แพ้กันก็คือเจ้านี่นะครับเชฟ Clockman ระดับ godly เลยนะซึ่งตัวละครต่างๆเหล่านี้พี่กับลูกชายก็ช่วยกันหามานะครับช่วยกันเปิดกล่องพยายามเปิดไปหลายกล่องมากๆเลยนะครับผมมีเท่าไหร่ทุ่มหมดนะครับเพื่อให้ได้มาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ครับจนกระทั่งมี เอฟ ซี คนหนึ่งครับน้องเขาน่ารักมากเลยนะจำได้ว่าวันนั้นยืนอยู่กับลูกนะครับแล้วก็กำลังจะอัดคลิปกันเลยอยู่ๆน้องเขาก็เข้ามานะครับมีภาพเหตุการณ์ให้ดูด้วย
พ่อครับมามาตรงมาตรงนี้ดีกว่าครับเอ่อ warp warp ไปที่เอ่อ warp มาตรงเอ็มเอเลหมดครับพ่อ
เฮ้ยมีคนเอา Titan Clockman Ultimate ไปให้พ่อ
เฮ้ย
รีวิวให้หน่อยอ๋อเขาบอกให้เรารีวิวให้หน่อยรีบอน
เหรอครับ
ใช่โอ้โหอะไรเนี่ยกำลังจะแบบอัดคลิปกับรีบอลเลยวันนี้ว่าจะมาทำคลิปอะไรลืมแล้วเนี่ยอยู่ดีมีคนมา trade ให้นะครับโอเคพี่ต้องคืนไหมครับ <laughs> โอ้โหตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นหลักหมื่นเลยนะครับราคาในท้องตลาดเนี่ยเอาคืนคืน <laughs> เขาบอกให้คืนโอเคได้น้องชื่ออะไรเดี๋ยวถามชื่อน้องเขาก่อนนะครับน้องเขาบอกว่าเอาไปเล่นก่อนได้ สองถึงสาม วันนะเฮ้ยชื่อนายนะครับชื่อน้องนายโอเค ได้เลยน้องนายกดเลยครับโอ้โหมี เอฟ ซี มาใจดีกับเราอีกแล้วนะเป็นตัวที่หายากมากๆในช่วงนี้นะครับคือเขาหากันให้ควักเลยครับลูก
เฮ้ยรู้สึกว่าในเกมนี้เนี่ยเหมือนจะมีแค่สามร้อยกว่าตัวนะครับ
โอ้โหแล้วมีคนใจดีมาให้เราเฉยเลยครับลูก
โอ้โหถือว่าใจดีมากครับผมขอบคุณครับ
แต่เขาบอกให้ยืมนะ
อ๋อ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 โอเคครับต้องคืนใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับเขาบอก สองสาม วันคืนเขาด้วยครับให้ให้เราเล่นก่อน <laughs> ก็นั่นแหละครับผมที่มาของอัปเกรด Titan Clockman ตัวนี้นะครับตัวแรกนะส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นของทางร้าน Ronbux ของเราเองครับซึ่งเขาเนี่ยมีวางขายอยู่หน้าร้านอยู่แล้วนะแอดมินเขาไปหามาขายจนได้นะครับเขาบอกซื้อมาหลักหมื่นเหมือนกันแพงมากนะครับตัวนี้แพงมากๆเลยตัวใหม่แล้วก็เห็นว่าเก่งด้วยนะก็มีวางขายอยู่นะครับพี่ก็หยิบยืมทางร้านมาเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ทางร้านเขาไม่รู้ไงว่าเรามีอยู่แล้วเท่ากับว่าตอนนี้เรามีสองตัวครับ <laughs> ฮ่า และช่วงนี้ที่เห็นพี่ไม่ค่อยลงคลิปนะครับเพราะว่าพี่มัวแต่เก็บกิจกรรมอยู่นั่นเองนะครับผมคือพี่ฟาร์มเยอะมากเลยนะฟาร์มแบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับตื่นมาก็ฟาร์มแต่ว่าวันนี้ที่พี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับก็คือการได้มาลองใช้ตัวละครทุกตัวในตระกูล Clockman ตัวใหม่ๆเนี่ยวันนี้จะลองให้หมดเลยนะเสียดายนิดนึงก็คือน้องรีบอร์ลูกชายพี่เนี่ยอยู่ไม่ไหวนะครับดึกเกินไป ไปนอนแล้วตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ test คนเดียวแล้วกันอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งสุดใครรู้สึกว่าตัวไหนดีตัวไหนเก่งเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่อ่านแล้วก็คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เนี่ยพี่มีตัวละครมาแจกครับผมส่วนจะแจกตัวอะไรนั้นเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับขอไป test ทดสอบตัวละครพวกนี้ก่อนว่าพี่จะแจกตัวอะไรดีอ่าประมาณนี้นะครับตัวไหนดีเนี่ยพี่จะแจกนะครับตัวไหนที่ดีแล้วก็ไม่เกินกำลังพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะครับผมต้องไปถามก่อนว่าทางร้าน Ronbux เนี่ยเขามีกำลังแจกให้กับน้องๆเนี่ยกี่ตัวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไป test ตัวละครกันเลยดีกว่าครับมาครับด่านที่เราจะไป test ตัวละครกันนะครับก็จะเป็นด่านกิจกรรมนี่เลยนะครับผมด่าน Clock นั่นเองไปเข้าไปเลยซึ่งการที่จะ test ให้เต็มที่นะครับพี่ก็มีทีมงานจากร้าน Ronbux มาช่วยด้วยนะนี่ครับผมมาแล้วครับไอชินจังกล้ามโตนะครับผม <laughs> ดูกล้ามมันดิ โอเคครับเป็นด่านนี้นะครับ Time Factory นะครับด่านที่เราใช้ฟาร์มเงินฟาร์มเพชรกันนั่นแหละนี่นะครับฟาร์มเสร็จก็มาแลกตรงนี้นะซึ่งพี่แลกไปหมดแล้วนะครับบอกเลยว่าพี่เนี่ยขยันฟาร์มสุดๆใครที่มัวแต่ขอตัวคนนะครับลองฟาร์มดูนะครับลองฟาร์มดูมาครับทีมงานเข้ามาเลยครับเอานี้ประตูนี้เลยครับอ๋อลืมบอกไปครับเดี๋ยวเราจะ test แค่ตัวแบบที่คิดว่าเก่งนะครับก็คือไอ้ห้าตัวนี้นะครับผมตามนี้ครับไปลุยมาครับผมมาถึงก็วางตัวเงินก่อนเลยครับส่วนทีมงานเราก็นี่เดี๋ยวคุณมาวางตรงนี้เลยครับไอชินจังนี่ตรงนี้เลยครับนี่วางท้ายๆนะครับนี่วางพวกพ่อมดพวกกรีนอะไรตรงเนี้ยเอออย่าให้มันแพ้เดี๋ยวผมจะรีวิวโอเคนะโอเคครับเดี๋ยวให้ wave แรกๆเนี่ยให้ชินจังเขาจัดการไปก่อนนะครับส่วนเราก็ฟาร์มเงินรอครับผมตัวแรกที่พี่จะรีวิวเลยนะอยากลองมากๆเลยนะครับก็คือเจ้า Clock Spider นะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าเก่งมากมีความสามารถสูงนะครับเป็น unit Legendary แบบ เอ โอ อี นะครับสามารถเดินได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเก่งจริงเปล่าโอเคครับตอนนี้เราก็อัพซานต้าได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มวางเจ้า Clock Spider เลยแล้วกันครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเล่นสองคนเนี่ย toilet เลือดเยอะสองเท่านะครับประมาณนั้นมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่านะเดี๋ยววางตรงนี้เลยแล้วกันครับเลเวลหนึ่งนะครับโจมตี สองพัน นะครับผมระยะโจมตี สามสิบ เท่าที่เห็นก็คือใช้ได้เลยนะแต่ว่าการทดสอบจริงๆก็คือต้องอัพเต็มเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราอัพเต็มเลยแล้วกันตอนนี้อัพเต็มไปนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็เดินค่อนข้างเร็วด้วยตีเร็วด้วยนะดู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 โอ้โหโอ้โหตีเร็วมากนะครับ ศูนย์จุดห้า นี่คือเร็วนะแล้วต้องบอกเลยว่าที่น่าประทับใจครับก็คือการที่มันตีรอบตัวนี่แหละอารมณ์เหมือนมิววิ่งเดินได้นะครับดูดิดูดิน้องรีบอลอาจจะชอบตัวนี้ก็ได้นะครับลูกชายพี่ชอบด้วยไอ้พวกตีกว้างๆเนี่ยโอ้แจ่มเลยนะเนี่ยแจ่มเลยตัวนี้ damage ก็จัดจ้านนะครับนี่ถ้าวางหลายๆตัวน่าจะโกงน่าดูเนี่ยลองดิเรียบร้อยครับสามตัวอัพ max ครับดูครับโอ้โห สุดยอดอะ toilet ติดหน้าบ้านเลยนะแจ๋วเลยครับตัวนี้แจ๋วเลยนะเนี่ยโอเคเลยครับสำหรับตัวแรกนะครับ Clock Spider ปกติตัวเดินได้พี่ยังไม่ค่อยชอบนะเนี่ยแต่ตัวนี้ให้ผ่านครับเยี่ยมเลย โอเคครับแล้วมาที่ตัวต่อไปนะครับที่เราเตรียมกันมาก็คือเจ้า Guardian Clockman นะครับตัวนี้มี slow ด้วยนะดูดิ status บอกว่ามี slow นะครับ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ดี พี เอส อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่ะเดี๋ยวลองวางเลยแล้วกันนี่วางบริเวณนี้นะครับโอ้โห เท่ว่ะ unit ที่มันลอยตัวได้นี่คือเท่ทุกตัวนะครับชอบเลเวลหนึ่งนี่ damage เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ slow ได้ตั้งแต่เวลแรกเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋อลืมสังเกตนะครับมันโจมตีแบบ piercing นะครับดังนั้นเราอาจจะต้องวางตรงเอ่อตรงหัวมุมตรงนี้นะนี่เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งนะครับเอาตัวนี้ดีกว่าโอ้หลับได้ด้วยนะครับอันตรายแล้วอย่างนี้อันตรายแล้วอัพเต็มใช้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมโจมตีอยู่ที่หนึ่งวินะครับ slow ได้นะครับแล้วก็ piercing ได้เดี๋ยวเราต้องลองให้เขาแบบนี่ครับโจมตีลัดโอ้ piercing ครับดูครับโอ้โหอารมณ์เหมือนพ่อมดนะครับพ่อมดแต่ว่า slow นะครับ slow เป็นกลุ่มโอ้โหแจ๋วว่ะรีบอลเดี๋ยวน้องรีบอลต้องมาดูคลิปนี้อยู่แล้วนะครับดูพ่อรีวิวตัวอยู่แล้วถือว่ารีวิวให้ลูกดูนะครับผมลูกพี่ชอบตัวนี้น้องรีบอลก็น่าจะปลื้มไม่น้อยนะเนี่ย slow แถมทะลุได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเลยครับ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบทะลุนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาครับระดับ Exclusive นะครับกับ Clock Woman นะครับเดี๋ยวเราจะวางตรงไหนดีเป็นโจมตีแบบทีละตัวนะครับเดี๋ยวลองวางตรงกลางเลยแล้วกันถ้าทีละตัวนี่โอ้มาถึงก็ยิงเร็วนะครับแต่ damage น้อยมากเลยลองอัพเต็มเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาโอ้ damage ไม่แรงนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ดี พี เอส เขาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน อาจจะต้องวางช่วยกันหลายๆตัวหรือเปล่าลองดูนะครับอุ๊ยโดนหลับโดนหลับได้ด้วยนะครับตัวนี้อาจจะต้องเน้นวางหลายตัวนะครับพวกตระกูลตัวเล็กเนี่ยแต่สังเกตดูนะครับตัวนี้มีความสามารถในการ boost cooldown นะครับตีเร็วขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแจ๋วเลยแจ๋วเลยอันนี้แจ๋วเลยยิงเร็วมากอ่ะอาจจะต้อง combo กับตัวเก่งตัวอื่นๆนะครับสรุปก็คือต้องเอาไปใช้เป็นตัว buff นะเนี่ย วางแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยความสามารถในการลบ cooldown ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรอไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่านะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันมาครับผมถึงคิวของตัวนี้แล้วครับระดับ godly หนึ่งเดียวตัวนี้ครับ Chef Clockman ครับผมกับความสามารถในการเพิ่มระยะโจมตีให้เพื่อนนะครับแล้วก็ตีเร็วด้วย ดี พี เอส ส่วนตัวอยู่ที่ สามหมื่น นะครับแล้วก็สามารถอัญเชิญพรรคพวกออกมาได้นะครับนี่ไงโอ้โหอัญเชิญลูกน้องออกมานะครับใช้ลูกน้องโจมตีตัวเขาเป็นโจมตีแบบกระจายออกข้างๆหรอน่าจะโจมตีรอบตัวเลยนะครับอ้าวโดนหลับได้ด้วยนะครับสวยอ่ะเดี๋ยวลองอัพเต็มดูนะอุ้ยโอ้โหโดนหลับรัวๆแล้วก็เขามี skill กดใช้ด้วยนะชื่ออะไร Rewind Toilet สามารถส่ง Toilet กลับไปจุดเริ่มต้นได้หนึ่งตัวนะครับโอ้มี skill กดใช้ด้วยแถม buff เพื่อนได้ด้วยนะครับตัวนี้อาจจะไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีการปล่อยพรรคพวกออกไปด้วยนะครับนี่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประทับใจครับตัวนี้ชอบครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่กันหลับนี่ครับหลับอีกแล้วถ้าจำไม่ผิดตัวนี้โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าน้อย <laughs> น้อยมากน้อยกว่า hyper อีกอะโอ้โหแล้วตอนนี้ก็ถึง wave สี่สิบครับเพลินมากกับการ test ตัวนี้ชอบมาก Chef Clockman นะครับโอ้ดูดิครับดูการโจมตีของมันดิตีรอบตัวนะครับตีไกลด้วยแล้วก็มี summon ลูกน้องออกมาชนเจ้า toilet เรื่อยๆเลยนะครับมีหน้าหลายๆคนบอกว่าตัวมันเก่งมากนะครับและตัวเก่งๆอย่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่าร้านพี่น่าจะมีขายเดี๋ยวทีมงานไปหามาขายเลยนะครับไปหามาเลยนะหามาให้ได้นะครับเผื่อลูกค้าเราต้องการโอเคไหมครับ
โอเคครับ
หามาให้ได้นะครับโอ้โหตัวแบบดีจัดเลยค่ะประทับใจนะครับตัวนี้เต็มสิบให้ล้านหนึ่งอ่ะ <laughs> ให้เยอะไปป่าวะ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ กับเจ้า Ultimate ตัวนี้นะครับ อัปเกรด Titan Clockman ตัวละครที่คิดว่าแพงที่สุดในตอนนี้แล้วนะ มาเดี๋ยวเริ่มวางกันเลย โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห ออร่าแบบพุ่งมาเลยนะกับซุปเปอร์ไซย่านะครับ วางลงไปครับผมตัวเขาเป็นการโจมตีแบบ splash แล้วก็ piercing ในเวลาเดียวกัน เอ้ย แสดงว่าเราต้องไปวางตรงนู้นนี่หว่าเดี๋ยวย้ายนะครับ ย้ายมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อให้แสดงประสิทธิภาพได้สูงสุด มือขวาเขายิงปืนนะครับ ส่วนมือซ้ายเขาใช้ดาบฟันนะ อ๋อ แล้วก็มี skill อะไรเนี่ย Ultra Time Stop เมื่อกดใช้แล้วจะหยุด สามสิบ วิหรอ เดี๋ยวลองใช้ดูดีไหมนะ โอ้โหอ๋อ คือเวลาเรากดปุ๊บ ระยะโจมตีเขาจะเพิ่มเป็น ห้าพันห้าสิบ นะครับ ซึ่งน่าจะตีครอบคลุมทั้ง map แล้วนะเนี่ย แล้วก็หยุดเป็นเวลา สามสิบ วิ damage เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวโหดจังวะ เดี๋ยวลองอัพเต็มดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีมงานขายตัวพวกนี้หมดเลยครับ ตัวกีกี้ทั้งหมดเนี่ยครับ เราจะใช้แค่นี้เลยครับ โอเคครับ ได้เวลาที่จะโชว์พลังของกาลเวลาละ The World ยังไงยังไงโหตีไกลสุดๆเลยนะ แบบทั้ง map อะตีทั้ง map อะโอ้ยลูกชายดูไว้ครับดูไว้ครับลูกนี่ครับโหดจริงนะ แล้วหยุดนานด้วยนะครับ สามสิบ วินาที โดยส่วนตัวครับ แค่ตัวมันเองเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้มันโกงด้วย skill ของมัน แล้วก็ถ้าไปวางเพิ่ม combo กับตัวอื่นเนี่ย สุดยอดแน่นอนครับ อัปเกรด Titan Clockman สามตัวอัพเต็มตรงนี้จะไหวกับบอสหรือเปล่า อีก สิบ วิเราจะใช้ buff นั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่า buff เขานี่โคตรโกง cooldown ไวมากนะครับ ใช้ไปเมื่อกี้จะใช้ได้อีกแล้ว สาม สอง หนึ่งฮึบ พอกดใช้ buff ปุ๊บเก่งเลย damage เพิ่มเยอะมากนะครับ ตีเร็วขึ้นเยอะมาก หยุดเวลานานมากนะครับ สรุปก็คือเจ้าตัวนี้ buff โกงมากครับเนี่ยไอ้ buff เนี่ย cooldown ก็น้อยนะครับ โอเค buff หมดแล้วครับ <laughs> ด่านนี้น่าจะไม่ผ่านนะครับเนี่ยเพราะว่าบอสน่าจะเข้าไปในฐานได้ แต่ก็ถือว่าเก่งอยู่ดีนะ เก่งตอนที่ใช้ skill นะครับ ตัวนี้สุดยอดมาก ตอนใช้ skill นี่คือเป็น god เลยอะยิงทั้ง map โอ้โห สรุปก็คือนะครับ ตัวละครที่เรารีวิวทั้งหมดในวันนี้ ส่วนใหญ่เก่งนะครับผมเก่งมากด้วย แล้วก็ตัวที่พี่ประทับใจเป็นพิเศษเลยนะ ก็คือเจ้าเชฟ Clockman ครับ ตัวนี้คือความสามารถหลากหลายนะครับ แล้วก็ชอบสไตล์การเล่นของเขามากเลย ส่วนตัวที่น่าจะดีที่สุดในวันนี้แล้วก็จำเป็นที่สุดแล้วน่าจะเป็นนี่ครับ อัปเกรด Titan Clockman นะครับ ระดับ Ultimate ตัวนี้ซึ่งหาลองได้ไม่ง่ายเลยครับ ขอบคุณน้อง เอฟ ซี ใจดีคนนั้นด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทางร้าน Ronbux ด้วยนะครับ อุตส่าห์หามาให้จนได้นะ คือตัวหลักหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเก็บตังค์ทีหลังหรือเปล่าเนี่ย และสำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่พี่คิดว่าจะแจกให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็คือเจ้าเชฟ Clockman ครับ โอ้โห เป็นไง ตัวดีด้วย ตัวดีด้วย วันนี้แจกตัวดีเลยครับ ทีมงานแจกกี่ตัวนะครับ
แจกสองตัวครับ
สองตัวเลยเหรอโอ้โหคืนกำไรจัดคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ โอเคครับ ทางร้าน Ronbux เขามีมาแจก สอง ตัวนะครับ แอดมินเขาแจกอีกแล้วนะ เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้และคอมเมนต์ว่าตัวไหนเก่งสุดและชอบตัวไหนบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดี สอง คน สอง ท่านนะครับ มารับเจ้าเชฟ Clockman ตัวนี้ไปเลยฟรีๆครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็รีวิวให้ดูกันเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองเอาเจ้าอัปเกรด Titan Clockman เนี่ยไปลง Endless ให้ดูกันนะครับว่าไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็ฝากน้องๆไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเปิดร้านยังไงนะครับทำหน้าเว็บทำยังไงนะครับอยากเปิดร้านบ้างหรือว่าอยากจะลองทำแบบร้านของตัวเองบ้างอะไรนี้ก็แนะนำบริการจาก เอ็กซ์ ดี เอ็น แซด เลยนะครับเป็นบริการให้ให้เช่าเว็บไซต์สำหรับเปิดร้านอะไรต่างๆเหล่านี้แหละลองไปสอบถามกันได้นะครับ เอ็กซ์ ดี เอ็น แซด นะครับผมค้นหาใน Google ได้เลยครับบริการดีครับพี่ใช้อยู่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วน้องรีบอร์นะครับหวังว่าลูกจะได้ดูคลิปนี้นะครับพ่อรีวิวให้ดูแล้วครับลูกเจอกันครับจุ๊บๆ